สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา มื้อนี้พบกับหนุ่มบ้านนอกบ้านนาอีกแล้วเนาะครับ มื้อนี้หนุ่มบ้านนาสิพามาเบิ่งหมูเลี้ยงง่ายพี่น้อง หมูพันธุ์เลี้ยงง่ายนะครับพี่น้องพันธุ์นี้ เป็นพันธุ์หมูดำเนาะครับ เลี้ยงง่ายจั่งใด เลี้ยงง่ายอีหลีเด้พี่น้อง คือว่า อาหารมันนี่คือมันมักกินผักพี่น้อง ผักบุ้ง ผักกระเสก บักแตง ผลไม้ต่างๆ เนาะครับ มันกินเบิดครับ แต่ว่าพวกฮำจั่งซี้มันก็กินเนาะครับ แล้วก็หัวอาหาร หัวอาหารผมบ่เคยเอามาให้กินจักเทื่อเนาะครับ เพราะว่าผมให้กินแต่ฮำกับผมสิต้มข้าวให้มันกินเนาะครับ ตัวนี้มันสิชื่อว่าแมมมอธเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้มันท้องได้สิครบ 3 เดือนแล้วครับ เพราะว่ามันผสมไว้ตั้งแต่เดือนมกราเนาะครับ วันที่ 12 สิครบ 3 เดือนก็ประมาณสงกรานต์เด้อครับพี่น้อง ก็คือสิคลอดเนาะครับ หมูตัวนี้ผมได้มาตอนปีใหม่เนาะครับ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นขายออกเนาะครับ ผมก็เลยซื้อมา ก็เลยผสมเลยครับ เพราะว่าหมูกำลังเป็นสัดพอดี พอเอามาเลี้ยงไว้แล้วนี่ เวลาให้อาหารนะครับ มันก็กินอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นอาหารประเภทอาหารต้ม ผักต้มจั่งซี้ครับ มันก็กินเนาะครับ แล้วก็พวกผักบุ้ง ผักกระเสก ผลไม้ บักแตงโม บักส้มผู้ บักทัน ผลไม้ต่างๆ นี่นะครับ แบบว่ามันกิน กินจนท้องเบ่งเลยครับ กินให้ปานใดมันก็กินเบิดครับ ประเภทผักบุ้งนี่ครับ แล้วก็มันบ่ดื้อครับพี่น้อง หมูพันธุ์ เอามาจับมาเล่นมาบาย เอามือยัดเข้าปากมัน มันก็ยังบ่กัดอยู่พี่น้อง แล้วก็มันจะเป็นหมูแบบอุ้ยอ้ายเนาะครับ บ่กระโดดโลดเต้นเด้พี่น้อง มันกินแล้วมันก็นอน มันก็บ่แม่นหมูป่าแท้เนาะครับ มันก็เลย บ่ดื้อ ถ้าเป็นหมูป่าแท้คือจั่งซุมคอกข้างๆ นี่ โอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งมันดุด เป็นโพรงเป็นฮูเบิด เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ขนาดบ่ทันใหญ่เด้นี่ โดดออกคอก คอกต่ำๆ นี่บ่อยู่เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ารุ่นนี้นี่ คอกเพียงหัวเข่านี่มันก็บ่ออกพี่น้อง นี่ มันฮู้ครับ หมูฮู้ หมูฮู้ หมูเลี้ยงง่ายเนาะครับ บ่ดื้อ เฮามาจับนี่ก็บ่ติง บ่ตื่น บ่เต้นหยังพี่น้องเอ้ย ผมว่ามันเป็นตาเลี้ยงเด้ครับ พันธุ์ ก็จั่งถ้าเบิ่งลูกมันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าลูกมันให้ลูกดก ลูกสมบูรณ์นี่ โอ้ย ผมสิเอาไว้เฮ็ดแม่พันธุ์พร้อมแล้ว เลี้ยงง่ายแม่มอด ผักกิน ฮ้ายกว่างัวกว่าควายพู้นแหละพี่น้อง มันปังงาง <laughs> มันนอนให้เฮาลูบแล้วครับพี่น้อง เบิ่งท้องมันเด้อพี่น้อง ตอนนี้ท้องใหญ่เองเปงเลยครับ กินก็หลาย กินผักครับ แต่ว่าประเภทอาหารนี่บ่ค่อยกิน บ่เปลืองพี่น้อง อาหารให้ห้ำสองถ้วย ถ้วยเดียว โลหนึ่งนี่พอแล้วพี่น้อง มันผัก เน้นผักเลยบัด ผักกินได้ทุกประเภทผัก แม่นบ่มอด แล้วก็มันบ่ดื้อพี่น้อง มันบ่ตื่นบ่เต้นหยัง กินแล้วก็นอนจั่งซี้ แล้วก็บ่มักเล่นน้ำคือจั่งหมูป่าเด้พี่น้อง สีดใส่น้ำใส่นี่ย้าน แล่น ย้าน บ่ให้เฮาสีดน้ำใส่ มันชอบอยู่แบบแห้งๆ ซุ่มๆ เนาะครับ อันนี้ก็ข้อดีของหมูพันธุ์นี้เนาะครับ เป็นหมูดำเนาะครับ แต่ว่าสังเกตว่าเบิ่งขนมันเด้อพี่น้อง เขาบอกว่าหมูป่าแท้นี่ ขนนี่เป็นสามเส้นเนาะครับ เป็นจุ่มเป็นจุ่มสามเส้น แต่ว่ามอดนี่ก็เป็นจุ่มสามเส้นเด้พี่น้อง คือจั่งหมูป่าเลย ผมก็งงๆ อยู่ เอ๊ะ มันหมูป่า หรือมันบ่แม่นหมูป่า หรือว่ามันสิเป็นพันธุ์ผสมน่ะเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งเบิ่งว่าลูกมันสิสวยงามปานใดเนาะครับ ฝากติดตามด้วยเด้อครับ เรื่องหมูหมูของหนุ่มบ้านนอกเด้อครับ ก็สิมีแต่เรื่องที่เกี่ยวกับหมูล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าก็จะเน้นเป็นทางหมูป่าเนาะครับ เพราะว่าผมก็มักเลี้ยงหมูป่าเนาะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ฝากเป็นกำลังใจนะเด้อครับ หนุ่มบ้านนอก หนุ่มอีสานบ้านเฮาเนาะครับ บ้านก็อยู่ทางกาฬสินธุ์นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่ทางบ้านนาญ้อพู้นล่ะครับ บ้านเกิดก็ได้ แต่ว่าก็ ผมก็มาเฮ็ดงานอยู่บ้านบัวขาวเนาะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยเด้อครับ เอาจั่งพ้อกันใหม่เนาะครับพี่น้อง สำบายดีสุขุสุคนพี่น้อง สวัสดีครับ